The KLINIQ เรานะครับเป็นคลินิกเจ้าแรกที่เข้าในตลาดหลักทรัพย์เราเป็นโมเดลที่เป็นอยู่ใน Health and Beauty Business ซึ่งถือเป็น Mega Trend มีการขยายสาขาเติบโตอย่างต่อเนื่องไม่มีหนี้ตลอด 13 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับ สวัสดีครับนายแพทย์อภิรุจ ทองวัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท The KLINIQ คลินิกเวชกรรมจำกัดมหาชนนะครับ The KLINIQ เรานะครับก็ถือว่าเป็นผู้นำนะครับในตลาดของ Aesthetic Market นะครับเรื่องของธุรกิจคลินิกความงามศัลยกรรมและฟื้นฟูดูแลสุขภาพครับ The KLINIQ อยู่ในกลุ่ม Health and Beauty Business ต้องขอบอกเลยว่าทั้ง 2 อันนี้เป็น Mega Trend นะครับซึ่งในคลินิกเราเนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่าง Health and Beauty นะครับถามว่า The KLINIQ ทำอะไรบ้างนะครับหลักเลยเนี่ยก็คือธุรกิจเรื่องของการแพทย์ความงามรองลงมาก็จะเป็นพวกกลุ่ม Wellness แล้วก็พวกสปาความงามเนี้ยถ้าแบ่งเป็นประเภทเนี่ยหลักๆก็จะมี 3 ประเภทก็คือผิวหนัง รูปร่างแล้วก็เรื่องของศัลยกรรม หลักๆเลยเนี่ยของเราเนี่ยจะมาจากผิวหนังกับ body ก็คือการดูแลรูปร่างเนี่ย เยอะสุดนะครับเกินครึ่งเรามาจะเป็นพวกศัลยกรรมกับ wellness นะครับ จริงๆลูกค้า The KLINIQ เนี่ยมาหมดเลยนะครับตั้งแต่แบบเด็กเรียนอยู่จนถึงวัยผู้ใหญ่วัยเกษียณแล้วนะครับแต่ว่า mainly หลักๆ target ของ The KLINIQ เองเนี่ยจะเจาะกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่ม Gen Y ตอนบนแล้วก็โตขึ้นไปถึง Gen X นะครับแล้วก็ถึงวัยผู้ใหญ่เพราะว่า service ที่เรามีนะครับเรามีครอบคลุมตั้งแต่การรักษาสิวโรคผิวหนังเบื้องต้นจนไปถึงหัตถการที่ Advanced Complication เรื่องการยกกระชับปรับริ้วรอยดึงหน้าโดยไม่ต้องผ่าตัดปัจจุบันเนี่ยเราก็มีจนถึงเรื่องของการศัลยกรรมนะครับมันจะเป็นการ ดึงหน้าทำตาเสริมคางทำจมูกทำ repair หรือบางคนแบบข้างนอกสวยแล้วก็อยากสวยจากข้างในด้วยก็มีเรื่องของโปรแกรม Wellness การดูแลให้วิตามินตรวจภูมิคุ้มกันมะเร็งฉีดวัคซีนมะเร็งป้องกันปากมดลูก มันมีเรื่องของ Research Paper ของสถาบัน ISAPS เขาวิจัยมาว่าคลินิกที่ทำเรื่องของการแพทย์ความงามเนี่ยนะครับในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ปี 2022 มูลค่าตลาดประมาณ 60,000 กว่าล้านบาท แล้วในปี 2030 คือประมาณ 8 ปีข้างหน้าเนี่ยจะเติบโตขึ้นเป็นประมาณ 120,000 ถึง 130,000 ล้านบาท ก็ประมาณ 2 เท่าเลยนะครับการแข่งขันนะครับคลินิกในเมืองไทยที่เป็นคลินิกที่ได้มาตรฐานเนี่ยมีประมาณ 5,000 กว่าคลินิกแต่ว่าที่เป็น chain เนี่ยมีอยู่น้อยเจ้ามากที่นับได้นะครับ จุดเด่นของ The KLINIQ หลักๆมี 3 ข้อนะครับคือเรื่องของบุคลากรคนเครื่องมือยานะครับแล้วก็เรื่องของ Brand Image นะครับเรื่องของคนบุคลากรเรามีตั้งแต่พนักงานเรามีประมาณ600 กว่าคนนะครับเนี่ยทีมแพทย์ก็ 70 ละมีการส่งทีมแพทย์เนี่ยไป train กับโรงพยาบาลชั้นนำเพราะว่าเวลาเราทำการรักษาคนไข้เนี่ยไม่ใช่แค่ทำออกมาแล้วสวยอย่างเดียวมันต้องปลอดภัยด้วยทีม nurse เนี่ยเราก็มีส่งเรื่องของ train กับบริษัทเครื่องมือแพทย์ระดับโลกบริษัทยาระดับโลกนะครับทีมพนักงานให้บริการเรามีการให้บริการนะครับการดูแลลูกค้าหลังทำ follow up มีการติดตามดูแลลูกค้าแทบจะตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับคือลูกค้าเนี่ยกลับไปบ้านแล้วเนี่ยนอกเวลาคลินิกเนี่ยสามารถโทรเข้ามาติดตามได้เรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือและยาที่ได้รับมาตรฐาน USFDA หมายความว่าได้มาตรฐานที่อย.ของอเมริการรับรองซึ่งเราเนี่ยมีเครื่องมือเนี่ยที่ USFDA เนี่ยมากอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับ ผลการดำเนินงานของ The KLINIQ ย้อนกลับไปตั้งแต่เราเปิดมา 10 กว่าปีแล้วก็เติบโตต่อเนื่องมาตลอดทุกปีเลยนะครับจนถึงปีแรกที่เรามีโควิดปี 63 เป็นปีที่เรา new high คือแตะพันล้านมาแล้วจะรวมปีสาขาแต่ปีล่าสุดปี 64 เนี่ยเนื่องจากว่าปิดเยอะขึ้นกว่าปี 63 อีกก็จะ drop ลงมานิดนึงแต่ในปีนี้เนี่ยครึ่งปีแรกรายได้ครึ่งปีแรกที่700นะครับตัว bottom line net profit เนี่ยที่100นะครับที่ปีที่แล้วเนี่ย bottom line ก็ประมาณ120 กว่าๆนะครับซึ่งก็ถือว่าเกิน target ของปีที่แล้วมาเยอะ เนื่องจากว่า The KLINIQ เราเป็นธุรกิจที่ไม่มีหนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยได้เงินมาจาก IPO เนี่ยหลักๆเลยนะครับก็คือการขยายสาขาลงทุนเครื่องมือแพทย์ที่เหลืออาจจะเป็นเรื่องของพัฒนาระบบ IT เป็นเงินทุนหมุนเวียนในบริษัทตอนนี้มี 39 สาขาแผนเปิดสาขาก็ประมาณ 6-10 สาขาต่อปี ตัวของ Aesthetic Wellness เนี่ยมันใหญ่มาก ตอนนี้ The KLINIQ เอง service บางอันเนี่ยก็ยังมีไม่ครบ เราก็จะเพิ่ม service แล้วก็ขยายสาขาไปยังหัวเมืองรองมากขึ้น ซึ่งปีนี้ The KLINIQ ก็เป็นปีแรกที่เราขยายสาขาไปหัวเมืองรองก็คือที่จันทบุรีกับสระบุรีนะครับ ซึ่งก็ได้รับผลตอบรับที่ดีนะครับ อนาคตก็คงจะมีการศึกษาเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับในการขยายสาขาไปยังกลุ่มลูกค้าที่มี demand เราพบว่าลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยมีความต้องการ service ในกลุ่มที่ใกล้เคียงกับลูกค้าในเมืองมากขึ้น The KLINIQ เรานะครับเป็นคลินิกเจ้าแรกที่เข้าในตลาดหลักทรัพย์เราเป็นโมเดลที่เป็นอยู่ใน Health and Beauty Business ซึ่งถือเป็น Mega Trend มีการขยายสาขาเติบโตอย่างต่อเนื่องไม่มีหนี้ตลอด 13 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับขอให้มั่นใจได้ว่าหลังจาก The KLINIQ เข้าตลาดไปแล้วก็จะเป็นบริษัทที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการปันผลให้กับผู้ถือหุ้นและนักลงทุนเรากำหนดนโยบายปันผลไว้ที่ไม่ต่ำกว่า 40% ของกำไรสุทธินะครับ